สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะก็จะมาเจอกับน้องปริมชวนคิดคณิตสสวทกันอีกแล้วนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามช่องน้องปริมหนูน้อยคิดดีด้วยนะคะ กดเลยกดเลย ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเจอกับน้องปริมชวนคิดคณิตสสวทข้อที่เจ็ดกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะเป็นไงไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะโจทย์เขาบอกว่า จากภาพนะคะจงหาค่าของ x บวก y นะคะว่าจะเท่ากับเท่าไหร่ ก็คือ รูปเขาจะเป็น ส่วนของเส้นตรงนะคะ เอ บี ตัดกับ ซี ดี นะคะ ตัดกันที่จุด O นะคะ ซึ่งเราจะเห็นว่ามุม ขนาดของมุม เอ โอ ดี นะคะจะมีขนาดเท่ากับ ขนาดของมุม บี โอ ซี นะคะ เพราะว่ามันเป็นมุมตรงข้ามกันนะคะ แล้วก็ขนาดของมุม y ลบ สอง x บวกกับ สาม y นะคะ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เพราะว่ามันเป็นมุมบนเส้นตรงนะคะ ก่อนอื่นนะคะเราจะมาดูอันแรกก่อนเลยนะคะ ก็คือ x ลบ สิบห้า นะคะ จะเท่ากับ y ลบ สอง x นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะน้องปริมข้างนี้นะคะน้องปริมจะทำให้เหลือแต่ค่าของ y นะคะ เราก็จะทำการบวก สอง x ทั้งสองข้างเลยนะคะ ข้างนี้ก็จะบวก สอง x ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะเมื่อเราบวกแล้วเราก็จะได้เป็น สาม x ลบกับ สิบห้า นะคะ จะเท่ากับ y นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะน้องปริมก็จะติดค่านี้ไปไว้ก่อนเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เราไปดูค่าต่อไปนะคะก็คือ สาม y นะคะ สาม y บวกกับ y ลบ สอง x นะคะ จะมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ซึ่งตรงนี้นะคะเมื่อเราจับมาบวกกันจะได้เป็น สี่ y นะคะ ลบกับ สอง x จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ต่อไปนะคะเราจะมาแทนค่านะคะ เราจะมาแทนแทนค่าจากค่าของ y ที่เราหามาได้นะคะ ก็คือ สี่ คูณกับในวงเล็บนะคะก็คือ สาม x ลบกับ สิบห้า แล้วก็ไปลบกับ สอง x นะคะ จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา หลังจากนั้นนะคะเราก็จะ เราก็จะคูณแจกแจงเข้าไปนะคะ เมื่อเราคูณแจกแจงเข้าไปเราก็จะได้เป็นตรงนี้ก็คือ สิบสอง x ลบกับ หกสิบ นะคะ แล้วก็ลบกับ สอง x จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ ต่อไปนะคะ เราจะเห็นว่า เราสามารถนำ สิบสอง x นะคะ ไปลบกับ สอง x ก่อนได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็น สิบ x นะคะ สิบ x ไปลบกับ หกสิบ จะได้เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ค่าของ สิบ x นะคะ เป็น เราก็จะย้าย หกสิบ ไปบวกข้างนี้นะคะ ก็คือ สองร้อยสี่สิบ องศา เพราะฉะนั้นค่าของ x นะคะ ก็คือ ยี่สิบสี่ องศา เมื่อเราได้ค่าของ x แล้วนะคะ เราก็จะสามารถหาค่าของ y ได้นะคะ ก็คือ เราก็จะมาแทนค่าเลยนะคะ y จะเท่ากับ สาม คูณกับ ยี่สิบสี่ นะคะ แล้วก็ลบกับ สิบห้า ก็คือ เจ็ดสิบสอง ลบกับ สิบห้า นะคะ จะได้เป็น ห้าสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะได้ค่าของ y กับค่าของ x แล้วนะคะ หลังจากนั้นโจทย์เขาให้เรานำมาบวกกันนะคะ เราก็จะนำ x บวกกับ y นะคะ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ บวกกับ ห้าสิบเจ็ด นะคะ ก็จะเท่ากับ เมื่อบวกกันแล้วนะคะ จะได้เป็น แปดสิบเอ็ด นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นคำตอบของเราแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย